สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยรอรอพี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้าแม่ให้เด็ดพริกสิบเม็ดผมเด็ดให้กิโลหนึ่งเลยครับว่าซั่นพี่น้องรอคักพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังด้วยจ้ะแล้วก็ว่าหล่อครับพ่อน้องเพชรน้องพลอยหล่อมากจ้าเด็ดเกินเลยหล่อเกิน คือเด็ดคักแท้น้อบาดนี่ว่าซั่นพี่น้อง ตัดผมใหม่หล่อโอป้ามากค่ะหน้าเด็กมากบอยศิริชัยสุดหล่อตัดผมใหม่หล่อมากค่ะบอสสั่นพี่น้องจ้าเด็ดคักเด็ดแน่จ้าสามีแอนอรดี อันนี้บ่แม่นเด็ดเกินล่ะค่ะตั้งใจหล่อคักๆล่ะค่ะฮ่าฮ่าสั่นพี่น้องหล่อคักพี่น้องบอสบอยศิริชัยมาหล่อคักแต่พี่น้องถึงหล่อถึงสูงถึงหุ่นดีโอ้ยเสียงก็ดีซะแม่นเลิศเลอ perfect เนาะพี่น้องเมียก็งามงามซอแอนอรดีก็สวยงามเหมาะสมกันคักพี่น้องหล่อสวยหุ่นดีเสียงดีนิสัยดีมารยาทดีโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเลิศเลอ perfect สุดยอดคักอีหลีบอสบอยกับซอแอนคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงๆปังๆรวยๆเลยจ้าบอสบอยซอแอนคือหล่อแท้บัดนี้คุณพ่อลูกสองเจ้าคือหล่อคักแท้ว่าซั่นพี่น้องหล่อคักพี่น้องจ้าบอสบอยยายนิวก็เบิ่งไปเว้าไปหล่อหล่อคักหล่อแน่พี่น้องเด็ดไปอะไรเยอะขนาดนั้นคะคนหล่อว่าซั่นพี่น้องมาเด็ดคักเด็ดแน่แท้เนาะบอสหล่อมากผู้ชายในฝันอย่าเผลอนะเดี๋ยวโดนแย่งฮ่าฮ่าสั่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็แซวซอแอนอรดีเล่นเด้พี่น้องแวะมาให้กำลังใจสู้ๆนะคะเฮงๆปังๆตลอดไปค่ะบอสบอยซอแอนเหมือนไปทำอะไรมาหน้าดูเล็กลงผอมลงแล้วลดหุ่นได้พี่น้องจ๋าแล้วหุ่นดีค่ะพี่น้องบอสบอยศิริชัยพี่น้องเราบอกว่าเราออกกำลังกายแล้วเพิ่นก็ควบคุมอาหารสุดยอดค่ะคุณพ่อสุดหล่อใครเนาะหล่อจังครับแถมได้เลยสองโลบอสหล่อคักจ้าว่าสั่นพี่น้องปาดบอสบอยศิริชัยหล่อคักหล่อแน่พี่น้องหล่อคักหล่อแน่เมียก็สวยงามคักงามแน่พี่น้องสะอ่อนเพิ่นยายก็เลี้ยงหลานดีดีแม่นอีหลีพี่น้องครอบครัวเพิ่นอบอุ่นน่าฮักอีหลีพี่น้องแม่ย่าแม่ยายลูกไผ่ลูกชายโอ้ยจะแม่นลูกเขยก็แม่นเข้ากันดีกันดูแลกันถึงหน้าอาจแบบครอบครัวเพิ่นเบิ่งแล้วก็มีความสุขดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องฮักกันโอ้ดีใจเบิ่งแล้วก็มีความสุขยิ้มตามเนาะพี่น้องขนาดซอแอนเด็ดสิบเอ็ดก็ยังเด็ดเกินแต่นี่บอสบอยเด็ดครึ่งกิโลเลยจะเด็ดขนาดไหนคะสุดยอดมากจริงๆค่ะบอสบอยแม่นพี่น้องจ้าบอสบอยโอ้ยรอหลายพี่น้องจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย